ครับก็ออนซอนนำเพิ่นอยู่ครับ ถึงว่าบ่ได้หลายครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้ครับผม ถือว่าได้อยู่สำหรับผู้ใดมีหอมขายในช่วงนี้ครับผมราคาเพิ่นซาวาร้อยครับ เพิ่นสอบถามเนาะสอบถามราคาราคาส่งติครับ
ข้าเพิ่นขายอยู่ตลาดแล้ว
ราคาขายตลาดมันปลูกหน่อยก็ได้เงินแสนครับปลูกหน่อยก็ได้เงินแสนเนี่ยปลูกหลายเป็นหนี้ก็มีพี่น้อง <laughs> ครับก็คือว่าล่ะครับ ผู้ใดอยากรวยก็ปลูกหอมครับอยากทุกข์ก็ปลูกหอม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนครับพี่น้องครับที่ปลูกผักเนาะครับปลูกผักหอมครับช่วงนี้ก็ราคาก็ดีครับผม ราคาก็ดีนี่แหละครับเบิดโค้งก็มีอยู่เจ้าสองเจ้านี่ครับที่เพิ่นปลูกครับ แต่ว่าก็เบิ่งโลดพี่น้อง มันงามส่ำใดแต่ว่าราคาดีครับช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าอ่าเจ็ดสิบขึ้นไปห้าร้อยแล้วพี่น้องเจ็ดสิบขึ้นไปห้าร้อยนี่แหละนี่แหละครับเจ้าของสวน <laughs> ปลูกได้
ของสวน
ปลูกได้โดนปานใดครับนี่
ได้ได้เดือนหนึ่งแหละจ้ะ
ได้เดือนหนึ่งแล้วอ๋อมันเป็น
หอมเดือนหนึ่งช่ำนี่ล่ะ
มันบ่ซ้ำกันมันเป็นหัวพันธุ์หยังครับนี่พันธุ์หยัง
หอมนคร
หอมนคร
มันหัวหอมสด มันหัวน้อย
โอ้เอาหัวเอาหัวสดมาปลูกติ
หัวสด
อืมช่วงนั้นโลจักบาทครับช่วงนี้ปลูก
สี่สิบสองบาทนี่ซุ่ม
อ๋อสี่สิบสองบาทรอจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งไอ้
เดือนกับสิบมื้อพุ่นละจั่งสิได้พอโล
เหลียวเบิ่งจั่งซี้ในภาพก็สิบ่ปานใดครับ แต่ว่าก็มาเบิ่งตามจริงก็ต้นงามต้นบ่งามล่ะพี่น้องต้นงามต้นบ่งามอืมมีมีแมลงมีหยังบ่ครับนี่
บ่แม่นเพิ่นฉีดยาบ้งเที่ยหนึ่งอยู่บ่
อืมได้ฉีดยาบ้งทีหนึ่งอยู่เนาะนี่แหละพี่น้องต้นงามก็งามอยู่ต้นงามก็งามอยู่เนี่ยมันเป็นหัวสดเนาะเอาตัดหัวสดมาปลูก
หรือฉีดเที่ยเดียว หน่อเก่ามัน
เออหน่อเก่ามันมันก็เลยก็สิบ่ปานใดดอกอันทางงามตัวนี้ต้นงามก็งามอยู่พี่น้องใส่ปุ๋ยจักเที่ยแล้วครับนี่
ปุ๋ยสองสามเที่ยแล้ว
ใส่สามเที่ยแล้วอืมทันได้ใส่สูตรสิบห้าไป
บ่ใส่ใส่อันนั้นน่ะนะใส่ปุ๋ยเกษตร
บ่ใส่แม่นบ่ อืมแต่เก่าก็ว่ามันใส่สูตรสิบห้าเนาะอันมันเป็นหัวดี <laughs> เออรอบรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายล่ะใส่ นี่ก็ได้ลองปุ๋ยใหม่เบิ่ง
เออ ลองปุ๋ยใหม่เบิ่งเนาะก็ว่าอีกจักมื้อจั่งสิพอลกนี่
ว่าสิลกวันที่สิบสิบ่เป็นอาทิตย์กว่าพุ่นติ
อืมอาทิตย์กว่าเนาะเบิ่งราคามันสิได้ได้ยินข่าวโอ้ราคาแพงครับช่วงนี้ครับผู้ใดมีหอมนี่ถือว่าถือว่าได้เงินเลยพี่น้องนี่อยู่นี่ก็สิได้คันบ่ลงครับคันได้ร้อยนี่ผมว่าสิได้หลายหมื่นอยู่ละส่ำนี้ครับตามที่เห็นนี่ครับจักแปลงนี่ครับจักแปลง
สิบสองแปด
สิบสองแปลงอืมมันมันย่านราคาครับ <laughs> เบิ่งพี่น้องปกติเอ่อเข้านาแล้งนี่กับกับนาช่วงปลูกปลูกแต่เดือนใดฮะ
ปลูกที่ยี่สิบแปด
อืม ยี่สิบแปด
มีนา
มีนา ฮะ มีนาเดือนนี้ก็มีนา <laughs> กุมภา
โอ้กุมภา เออกุมภา
ยี่สิบแปดกุมภาก็สิบ่ทันได้ร้อนพอเท่าใดเนาะช่วงปลูก แต่ว่ามันนานเกิดแม่นบ่
มันนานเกิดหอมสดมันนานเกิด
อืมหอมหอมสดมันนานเกิดครับ
ปลูกที่ยี่สิบแปดเพราะมันเกิดวันที่หกที่เจ็ด
อ่ามันก็เลย มันก็เลยขึ้นบ่สม่ำเสมอแหละ ทีนี้ก็บ่เลยบ่งาม มันมาถูกร้อนนำอีก แต่ว่าก็ถือ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าได้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับสำหรับหอม ที่ ที่แต่ว่ามันนั่นหัว
หอมหน้าแล้ง
อ่า หัวมันบ่หยังก็หมายถึงว่าหัว อ่า หัวสด หัวสดมาปลูกครับ
หัวสด
มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ครับ หัวสดมาปลูก ขอบคุณครับ แปลงแตงที่นี่งามๆครับ แปลงมันงาม นี่แหละครับสองแปลง แต่ว่าเชื้ออยู่ทาง ทาง ทางป่าไป <laughs> บ่ได้อยู่ทางให้คนเห็น แต่ว่า อ่า ตามที่เหลียวมาก็ไคอยู่ครับ ตามที่มองมาไกลๆก็ไคอยู่เลยครับพู้นน่ะช่วง ช่วงนะครับที่มันงามหนาช่วงหนาตาครับสองแปลง
มีสองแปลงก็จะเบิ่ง
โอ้ อยู่บ้านนี่ยัง ยังหลายบ่ครับอยู่บ้านนี่
ยังครึ่งต่อครึ่งนี่ล่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
ร้อยห้าสิบโล
บ่ปลูก บ่ปลูกง่ายติ
เอ้าตัดแล้วปั้นแล้วก็ว่าสิลงมื้ออื่นนี่ล่ะ
โอ้ ปลูกหม้องอื่น มื้ออื่นติ ตรงนั้นแม่นบ่
แม่นหมองหันสิปลูกมื้ออื่น
อืม สิปลูกหม้องอื่นครับ เป็นหอม หอมไอ้รุ่นเดียวกันพันธุ์เดียวกันนี่ติ
พันธุ์เดียวกันได้แห้งแล้ว
แห้งแล้วเนาะอืม
หน่อใหม่บัด
หอมใหม่ แห้งแล้ว แห้งแล้ว ครับ ปลูกก็สิปลูกควรพู้นล่ะ แต่ว่าคันปลูกก็สิทันราคาอยู่ติ <laughs> แต่หั้งไอ้อยู่หั้นลงไว้ก็บ่ทันได้ว่าสิปลูกง่าย ว่าสิปลูกยามใดบุ <laughs> โอ้
คันบ่มีหน่อบ่เป็นตาปลูก
พี่น้อง เออ ครับ บ่มีหน่อก็คือที่ผมเว้าในคลิปก่อนก่อนล่ะพี่น้อง คันบ่มีหน่อมันก็ต้องใช้เวลาครับผม รักษายาก มันก็ต้องรอให้หน่อเกิด คันปลูกหอมสดนี่อันตรายครับ รักษายาก ต้องรอให้มันเกิด สิพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ
อืม
ย่างเบิ่งย่างเบิ่ง
นี่ของมันงามก็งาม มันสิเป็นน้ำหัวน้อยหัวใหญ่ซะได้บุเพราะว่าเลือกหัวอันที่มันมีอันหน่อเก่ามาปลูก
ต้นหัวสมบูรณ์ก็ต้นใหญ่ต้นงามดีอยู่ครับ
แม่น
ต้นใหญ่ต้นงามดี คันหัวบ่สมบูรณ์ก็สิเป็นต้นน้อยน้อยลักษณะนี้แหละพี่น้องนี่ ต้นมันสมบูรณ์ก็ต้นใหญ่ต้นงาม มันย้านราคา โอ้ มันเป็นไปตกอยู่เดะเนาะ
เป็นอยู่ซุมหัวมันบ่สมบูรณ์
อืมหัวบ่สมบูรณ์ครับ ครับ ถ้าผู้ใดใจร้อนก็อยากปลูกก่อนก็ปลูกได้ครับ แต่ว่าก็ต้องรักษาดีดี เพราะว่าหอมบ่ถ้วนนี่คันปลูกมามันก็รักษายาก
เกิดบ่พร้อมกัน
เอ่อเกิดบ่พร้อมกันก็ต้องใช้เวลาอีกครับ ครับพู้นทางมันงามครับ
ดูให้มันงาม
ทางมันงาม
มันรวดมัน มันคือสองแปลงใช่อยู่ดิ
พอดีปกติเพิ่นก็เล่นหอมหลายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่สบายครับป่วย <laughs> ปกตินี่คือสิได้ขายหลายแล้วเนาะ อืม
ลงเดือนละสองร้อยสามร้อย
เทื่อละสองร้อย ป่วยครับนี่ สวนที่เฮ็ดก็มีอยู่สามล็อกครับ ล็อกนั่นล็อกหนึ่งนี่ก็ล็อกสองครับล็อกสอง อันนั้นเป็นซี่หอมครับซี่หอมแล้วก็ผักบุ้ง นี่ครับล็อกที่สามนั่นเพิ่นก็สิปลูกเอ่อมื้ออื่นครับผักหอมที่ตัดไปแล้ว อ่าตรงนี้เป็น ไส้ข้างนี่เป็นมะระขี้นกมะระน้อยครับ แล้วครับขนาด เฮ็ดสวน คนป่วย <laughs> นี่นะครับพี่น้องแปลงแปลงที่มันงามพี่น้อง แปลงที่มันงาม
มันหนอนลง
ครับก็อ่อนซ้อนน้ำเพิ่นอยู่ครับถึงว่า บ่ได้หลายครับแต่ว่าก็ถือว่าได้ครับผมถือว่าได้อยู่ สำหรับ ผู้ใดมีหอมขายในช่วงนี้ครับผม ครับ <laughs> นี่แหละครับต้นมันงามๆนี่มันก็ ถือว่าพอหลกก็ว่าได้ครับแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะครับมันบ่สม่ำเสมอกัน อ่าเฮาก็ต้อง เวลาหลกเฮาก็ต้องเวลาถอนเฮาก็ต้องถอนใส่กันครับ เฮาสิมาถอนแต่ต้นใหญ่มันก็เหลือต้นน้อย <laughs> มันก็สิบ่นี่ปานใด ครับ แต่ว่า ว่าสิรอรอจักอาทิตย์ติครับพอหลกแต่ว่าผ่าน ผ่านวินจากหลกแล้ว <laughs> เห็นราคา เพิ่นซาว่าร้อยครับ เพิ่นสอบถามเนาะสอบถามราคา ราคาส่งติครับ
ข้าเพิ่นขายอยู่ตลาดแล้ว
ราคาขายตลาดแต่ว่าคันราคาหน้าสวนราคาส่งนี่อาจสิบ่ถึง
บ่ถึง
บ่ถึง
อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่ละ
อืม แต่ว่า ได้ยินว่าเจ็ดสิบกว่า ไอ้ที่เขาส่งอยู่ตลาดก็บางหม่องก็ว่าร้อยก็มีครับส่งอยู่ไอ้ ตลาดเนาะพ่อค้าคนกลางครับแต่ว่า เจ้าของสวนอาจสิบ่ได้ถึงครับแต่ว่าก็คันได้เจ็ดสิบขึ้นนี่ก็ถือว่า ได้ละเงินหลายแล้วครับผมได้เงินหลายแล้ว บางปีเจ้าของสวนอาจสิได้ร้อยครับบางปี แต่ว่าก็แล้วแต่ดวง <laughs> แนวหมู่นี้ก็แล้วแต่ดวงอยู่เด้พี่น้อง ผู้ใดดวงดีก็ แม่นปลูกหน่อยก็ได้เงินแสนครับปลูกหน่อยก็ได้เงินแสนเนี่ย ปลูกหลายเป็นหนี้ก็มีพี่น้อง <laughs> ครับก็คือว่าล่ะครับผู้ใดอยากรวยก็ปลูกหอมครับอยากทุกข์ก็ปลูกหอม ผักหอมมันก็เฮ็ดให้ คนทุกข์ได้พี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้คนรวยพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ขยันครับขยัน ได้เงินแสน เงินแสนเงินล้านแท้พี่น้อง พี่น้องที่ปลูกหลายๆก็ ยินดีนำเพิ่นอยู่เพิ่นสิได้เงิน เอาครับผม พาพี่น้องมาอัปเดตสวน พานวิทย์ครับนี่ ในอีกเมื่อกี้มือครับเพิ่นก็สิได้เงิน เงินหมื่นแล้วครับนี่ บ่หลายก็สิได้อยู่ดอกครับเงินหมื่น เพราะว่าราคาก็กำลังดีครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ครับก็สิลาเจ้าของสวนครับครับ <laughs> ลาท่านผู้ชมเนี่ย
ล่าว่าจังได
เออ ครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเอ่อเลาะ ป่าผักหอมคือเก่าล่ะครับ เพราะว่า อ่อนซ่อนน้ำเพิ่นราคาช่วงนี้กำลังราคากำลังดีครับผมสิพาไปเบิ่งสวนใดก็ อ่าถ้าติดตามครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก็มาเอาให้แต่ว่า